กระขูดกระเดือน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนันคือเก่าพี่น้องอันนี้คืออุปกรณ์ของเฮาเนาะเฮาว่าเฮาจะไปใส่นี่พี่น้อง
ไปใส่เบ็ดพี่น้อง
นี่ <laughs> เฮาจะไปใส่เบ็ดปลาพี่น้องเมื่อนี้เนาะเฮาก็จะไปใส่เบ็ดปลาที่พี่น้องอยากเห็นหลายท่านเพิ่นก็อยากเห็นน้องนัดใส่เบ็ดปลากับบ่าวตาย มื้อนี้จักสิมานบ่มานมาลุ้นมาส้มนำกันพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งคักๆนี่
แมน
ให้เพิ่นเห็นกันเออ
นี่ อันนี้ก็สิเป็นเหยื่อครับอันนี้สิเป็นเบ็ดพี่น้อง
มาลุ้นมาส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้ออีลอยถ่ายคลิปถ่ายรูปมาเลย ปลาสิได้สิมานบ่ ได้ก็ไปเบิ่งไปส้มนำกันปะ เอ้าพอเลยเห็นยังเกาะ เห็นยังค่ะ อยู่ข้างหน้านะ อ้าว ตกใจตกใจไปเฮ็ดนี่ พี่น้องตอนนี้กำลังเจอปลาพี่น้องเอ้ย โอ้โหเฮาสิมานหรือบ่เนาะ ไอ้เพิ่นเบิ่งคักๆด้วยล่ะอืมตัวปลาคือสิบ่เห็นดอกพอมันหลีไปแล้ว
อู้ปลาเข็ง
มาเบิ่งวิธีว่ามาถ่ายใส่นี่ ตากล่อง
บ่ตายใส่
เขาก็สิเสียบแบบนี้เลยพี่น้อง
น้องกิกกี้เป็นตากล่อง เป็นขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย ไปเอาลงไปอ่างคักหลายเพิ่นสิ อวบซะแหละ
หมุนหัวหมุนหาวไปเลย
หมุนหัวพี่น้องเลยหมุนหัวมันห้าวเลย
ใส่คันยาวไปสิรถพี่น้อง นี่
คือบ่ใส่ลี่อีกแล้วขายทางนั้นใส่รถ
คันยาวคันยาว
เอามาลุ้นมาซบนกันพี่น้อง เขาเห็นโตปลาแล้วเห็นโตปลาแล้วแต่ว่า เขาสิได้หรือบ่ได้เขาสิมาหรือบ่มานี่ก็ขึ้นอยู่กับคนใส่ใช่ไหม
แม่นพี่น้อง
อ่า เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา เขาลืมถือเนี่ยใส่พ่อไทย
โอ้ใส่ถุงยางก็ได้
เอาถุงยางมาบ่
อืม มาอยู่
เออใส่ลี่ๆไว้แบบนั้นแหละ คอยต้องใส่อีกด้านหนึ่งถึงทางนั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เราหยุดซะก่อน พี่น้อง ใส่ยังไม่ได้แล้วซ้ำ ถึกแล้ว
สบายดีป้าลุง
ไม่ใช่ รุดโอ้ย เอาลงต่ำโพดตายเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นสีสูงๆหน่อยเพื่อให้มันดิ้น อืม พี่น้องปลากำลังตอดเบ็ดพี่น้อง ตอนแกกแสก โอ้ย
บ่ได้เปลี่ยนอยู่
ตอนนี้กำลังใส่อ้อมพี่น้องเอ้ย ถาเบิ่งถาหลุดนำกันพี่น้องสิได้หรือบ่ใหม่ได้เนาะสิมาหรือบ่มาน มากับคนมานได้นี่ ว้าวน้องกิกกี้ว่าถึกแล้วว่าฉันไปเบิ่งก่อน
ไปเร็วป้าลุง
โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ยบ่เป็นตาสาด
ไปโถตรงนั้น
บรรยากาศกำลังแดดๆพี่น้องเอ้ย กำลังแดดออก ได้ยินแต่เสียงต้วมต้วม
ไปเร็ว
เห็นแต่ปลาขอตัวบากใหญ่นั่นกี่เลย อยู่นะ
ถูกแล้วเอาว่ะ
ถึกแล้วไปเอาหน่อยเลยเร็วเร็วเร็วมันสิหลุด
โอ้ย
หลุดไปบ่ลอย หลุดไปเลยขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยมีแต่หลุดกับหลุดตายแต่ จะได้กินอยู่บ่คะแนน
บัดนี้บัดนี้
<laughs> ลอยใหญ่ตัวนี้สาวว่าใหญ่ตัวนี้
ปลาบุมาเนาะ
ใหญ่เข้าไปในในป่าเขา พอมันแจ้งเกินแล้วปลามัน บ่ตอด ปลาเขานี่กับปลาเขาหน้าป่าดอก ไปเห็ดปลาเขาอัน ไม่เถาเด้อไม่เถา <laughs> ไม่เถาลงมาแล้วว้าย ปลาเขานั่งกี้เข็ดย้องแล้วอ่ะฉัน <laughs> ปะยังเคี้ยวอยู่พี่น้องเอ้ยหน้าเอื้อย เอื้อยลูกลุงเนาะ อันนี้พอสุกแล้ว <laughs>
แม่เจ้าก็ใส่
อันนี้คือหน้าหวานได้นี่นะ หน้าหวานเพิ่น
เจ้าก็ใส่ไปนะ
แต่ว่าสุกเขาสุกแล้วพอเกี่ยวแล้ว ยังเกี่ยวบ่ได้ฝนตกคู่มือพี่น้องเอ้ย เสียงบ่อตายตาสวดขึ้นพี่น้อง บ่อตายตาสวด
ได้อีกตัวหนึ่ง
ตัวแรกแขกมัน
ปลา
ตัวแรกแขกมันพี่น้อง
แหกมานปะลุง
ปลาเข่ง <laughs> น้องกิ๊กกี้จัดจัด
เอ้าถุงยางบักใหญ่
นี่ถุงยางพักใหญ่ปลาตัวน้อยๆ <laughs> ก็ตัวแรกแหกมันเนาะก็สิแบบนี้เนี่ยจักหน่อยเนาะ
ปลาเข็ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าสิได้จักโต เห็นแต่ปลาขอมีแต่ต้นใหญ่ๆมาเจาะผักบ่เห็นกินดิ แต่ปลาเค็ง
ยังยัง
ยังยังบ่ตายวะรอลุ้นต่อไปพี่น้อง อันนี้ตัวแรกเนาะ มาเลยพี่น้องมา เขาลืมถือของมากแต่บ่ตายถือถุงยางมากเลยใส่ถุงยาง อู้ อายุ เกือบโอ้ย ได้ปลาโคน้อยพี่น้องเอ้ย เอาก็คิดว่าตัวใหญ่ ใส่ตามปลาเขาทำกันมา ทางนั้นก็คือบอนอยู่บ้องบ้อง อันนี้คือใส่เบ็ดปลาพี่น้อง ฝนตะเก่าพนาฝนตกลิ้นนะใส่นะสิถือ สิถือเปล่า แต่อันนี้มันอากาศมันตอนน้ำมาใส่แรกๆมันก็ครึมๆเนาะ พอใส่ไปใส่มามันก็เดดออก แต่ก็ยังได้สองโตเลยดิ เบิ่งต่อไปพี่น้องเลยว่าสมานบ่ เรารุ่นต่อไปพี่น้อง น้องบาตายเห็นยังกงจงกงจงอยู่พี่น้องอ้าวเพิ่นมานเพิ่นมาน <laughs> เพิ่นมานพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงใส่ถุงเสือไว้ก่อนเด้อ <laughs> เพราะว่าถุงยางอยู่พี่ โอ้ยลืมให้เออลุงเอาอันของมาให้ ให้ให้เจ้าของเพิ่นมายามอีกละ โอ้เขาสิท่วมหัวเลยนะ <laughs> เขางามอะไร ขนาดว่าเขาหวานได้นี่ อ้าโธ่โอ้เห็นกุงจุงกุงจุงอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวตายพี่น้องเห็นแต่หัวพี่น้อง เพิ่นได้ปลาเมื่อกี้นี่ <laughs> น้องกิกกี้อย่าสะบัดแห้งไรปลาเขาสิตาย <laughs> อันสาวข่อยมายามปลาน้ำพี่น้องน้องอันเนยเพิ่นให้น้ำปลาลุงปลาลุงอันออกหน้า ไอ้มันอีกแล้วพี่น้องอ้าทู คืออยู่ไกลแท้วะข้าจะเข้าไปกับข้าน้ำมักจับพี่น้องเอ้ย มานอีกแล้ว พูนมานอยู่ไกลๆพูน ว้าวว้าวร้านสาวข่อยก็มาอีกมายามปลา นี่ เพิ่นยังอารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ยยังสบายดีป้าลุงบ่ได้ <laughs> นาง อือเกือบบ่ตายนั่นแหละ อ้ายเนยเดี๋ยวปลาลายบ่ โอ
ยืดเลยจะเอาน้ำใส่ปลาอย่ามันตายเนาะเอาน้ำใส่เนาะ
้ เออเอาน้ำใส่เลย พอแล้ว อืมสบายดีป้าลุงไหนล่ะ สบายดีป้าลุงไว้ไว้ ละน้องแดดไหนละไปอยู่ห่มไหมไว้
เขาไปอยู่ปะ
ถือบ่
เอาเถอะ
ว้าวปอตายมาอีกแล้วพี่น้องว้าวเธอได้ใส่ใส่ไม่เบิ่งกะคักนะกว่า ว้า ปลาคอพี่น้องเอ้ยนี่เห็นว่าเฮาสิบ่ได้ในใส่ละให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูได้จักโตเลย ว้าวได้หลายโตเลยลอยดองแดงดองแดงอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่คักนี่นี่นี่ต้องเบิ่งทั้ง นี่หลายโตแล้ว น้องเนยอ้าน้องเนยได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงเลยเต้นนะสัน ว้าวพี่น้องเอ้ย มีแต่มานมานมาน ขอให้มันมานตลอดแบบนี้เด้อ มานบ่ บ่ถือตัวนั้นนะพี่พี่ทั้งพี่ได้ยินแวบๆคันสิบ่แม่นมันหยอกซื่อๆบ่จัก <laughs> แต่ว่าปลาหยอกบ่จัก ปลาปลา ปลาอุ้ยไปซับมาสั่น ไปไวไวไวทั้งนี้ก็ได้ยินแวบๆได้ยินแวบๆตุ่มๆอยู่ ด่วนด่วนเลย วาบวาบพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันพี่น้องมาลุ้นมาชมนำกันว่าถือหรือบ่ถือเนาะ
โอ้ตัวนี้
เฮ้อเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร
บ่ติด
บ่ติดซ้ำ โอ้ย คือได้ยินตุ่มตุ่ม โทรศัพท์ตุ่มตุ่ม
นี่ตัวนี้
เบิ่งคักๆดู มาลุ้นนำกันพี่น้อง
มึงตายเอาป้ามึงตาย
เป็นจังได
รู้ถูกป่ะ
ลุดโอ้ย ต่วมต่วมเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เฮาก็คิดว่ามันถือเฮาส่องบ่จะคือว่าปลาโค ต่วมต่วมอยู่ เนาะเนยเนาะ ต่วมต่วมอยู่เนาะ อือหือ ก่อนเอิกเสยเบิ่งดูท่านผู้ชม
พาไปอยู่ห่มปะ อยู่ห่มมาพี่ว่า ต้องทำทำนี่
งางเชยบ่ได้โส ปลาต้มต้วมเนยบ่ น้อง คลิปเฮากับมันมันแบบว่าเบ็ดปลาเฮากับมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคลิปนี้เฮาสิได้ลาไปก่อนเนาะพี่น้องพบพอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเดี๋ยวสิมายามให้ให้เบิ่งบัดนี้อันนี้คือคลิปเริ่มต้นเนาะ คลิปต่อไปคือคลิปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ยว่าเฮาสิมานหรือบ่มานเนาะพี่น้อง เพราะเฮาก็สิไปโหลดลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ หึแม่นมานแล้วบ่ ทางใดทางใด เสียงตุ่มๆ
ยัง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 กัดยังกัด
กำลังกัดกำลังกัดว่าสัน สบายดีพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปตอนต่อไปเนาะ
สวัสดีป่าลุง
สบายดี พูนเนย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 บายบายป้าลุงบ๊ายบายบายบาย